ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ผู้การนนท์เอาผิดทนายคนดัง หมิ่นตำรวจสอบสวนคดีแตงโมกลางรายการ กลายเป็นคดีที่ยังคาใจคนทั้งประเทศ เมื่อแตงโมภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์พลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยา จนทำให้ต้องเก็บหลักฐานจำนวนมาก ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ใช้เวลา สอง เดือน ก่อนจะออกมาแถลงสรุปการทำสำนวนคดีดังกล่าว พร้อมเทียบไทม์ไลน์อย่างละเอียด โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกห้า ที่บชพหนึ่ง พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผบชพหนึ่ง พลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญ รองผบชพหนึ่ง พลตำรวจตรีไพศาล วงศ์วัชระมงคล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี แถลงสรุปสำนวนการสอบสวนคดีการเสียชีวิตของดาราสาว แตงโมนิดา ต่อมาพลตำรวจตรีไพศาล วงศ์วัชระมงคล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี กล่าวว่า กรณีมีรายการทีวีช่องหนึ่งที่มีทนายความรายหนึ่งไปออกรายการ ปรากฏว่าถ้อยคำที่ทนายความรายนั้นได้กล่าว ปรากฏว่าไม่เป็นความจริง การกล่าวดังกล่าวทำให้คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนที่อยู่ในห้อง ผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีในวันนั้นที่มีทั้งหมด หก นาย ได้รับความเสียหาย ประกอบด้วย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ตนเอง ผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรี รองผู้บังคับการภาคหนึ่ง และพนักงานสอบสวนอีกสองนาย ทั้งหมดจึงมอบอำนาจให้ ผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรี ไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนที่สน.ทองหล่อ ในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน และหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ